สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตข่าวเศรษฐกิจนะครับประจำช่วงเย็นวันที่ 27 เดือนตุลาคม อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ใครที่กำลังมองหาบริการห้องข่าวสารฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตอนนี้ FP Markets ของเราก็มีให้บริการแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็หยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาสแกน QR Code ที่ตรงหน้านี้ได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับในช่วงเย็นวันนี้พอดีผมไปเจอบทความหนึ่งนะครับในเว็บไซต์ของกรุงเทพธุรกิจครับซึ่งมีการลงหัวข้อว่า Stagflation ปี 1970 เมื่อเทียบกับปี 2021 นี้เนี่ยมันมีจุดเหมือนจุดต่างและจุดจบอย่างไรโดยในส่วนของตัวบทความดังกล่าวนะครับถูกเขียนโดยดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอ่านให้นักลงทุนฟังนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันมีความต่างกันอย่างไรบ้างนะครับถือว่าเป็นการเสริมความรู้เพิ่มเติมแล้วกันครับณปัจจุบันศัพท์เศรษฐกิจและการลงทุนที่ต้องรู้จักคือ stagflation หรือว่าภาวะข้าวของแพงขึ้นหรือที่เรียกกันว่าเงินเฟ้อนะครับแต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยกลับชะลอตัวลงภาวะนี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นพร้อมกันภาวะเงินเฟ้อมักมาเมื่อเศรษฐกิจร้อนแรงทำให้ราคาสินค้าและบริการเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านั้นแพงขึ้นและในทางกลับกันนะครับถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวหรือว่าหดตัวเนี่ยก็มักจะทำให้รายได้ของประชาชนและบริษัทห้างร้านลดลงความต้องการสินค้าและบริการก็จะลดลงไปด้วยทำให้เงินเฟ้อต่ำลงหรือว่าเกิดเป็นภาวะเงินฝืดแต่สถานการณ์ stagflation นะครับกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยโดยครั้งสุดท้ายที่เคยเกิดภาวะนี้คือกว่า 50 ปีที่แล้วที่เงินเฟ้อในสหรัฐพุ่งขึ้นถึงระดับ 12-14% ขณะที่อัตราว่างงานในสหรัฐก็มีการปรับตัวพุ่งขึ้นถึง 8-10% เช่นเดียวกันครับและทำให้เศรษฐกิจเนี่ยหดตัวลงขณะที่ในปัจจุบันนี้นะครับแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อและเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยจะไม่รุนแรงเท่าแต่ก็เริ่มส่งสัญญาณใกล้เคียงกันโดยเงินเฟ้อในสหรัฐอยู่ในระดับที่ 5% ขณะที่ตลาดแรงงานเริ่มชะลอตัวลงโดยการจ้างงานใหม่นั้นต่ำกว่าคาดการณ์อย่างมากส่วนที่ประเทศจีนนะครับเงินเฟ้อผู้ผลิตเนี่ยก็มีการปรับตัวสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์สวนทางกันกับตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่ชะลอตัวลงโดยเฉพาะยอดค้าปลีกเช่นเดียวกับที่ไทยนะครับที่เงินเฟ้อกลับขึ้นมาเป็นบวกสวนทางกับตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสที่ 3 ที่มีแนวโน้มที่จะไม่ขยายตัวหรือว่าหดตัวครับเมื่อเทียบทั้งสองเหตุการณ์นั้นพบว่าสาเหตุของวิกฤตครั้งนั้นนะครับเกิดจากการที่สมาชิกกลุ่มผู้ส่งออกน้ำมันหรือว่า OPEC เนี่ยรวมกันลดกำลังการผลิตส่วนสถานการณ์ stagflation ในครั้งนี้เกิดจากปัญหาต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นมากซึ่งเป็นผลจากราคาวัตถุดิบเช่นสินค้าโภคภัณฑ์และค่าแรงที่เพิ่มขึ้น จะเห็นได้ว่านะครับราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยเช่นเชื้อเพลิงโลหะอุตสาหกรรมแล้วก็ธัญพืชต่างก็มีการปรับตัวสูงขึ้นโดยราคาน้ำมันดิบเบรนท์ในปัจจุบันเนี่ยเข้าสู่ระดับ 80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอีกครั้งหนึ่งขณะที่ราคาก๊าซธรรมชาติและถ่านหินก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบหลายปีเช่นเดียวกันด้านโลหะอุตสาหกรรมเช่นทองแดงสังกะสีอลูมิเนียมตะกั่วนิกเกิลและสินแร่เหล็กปรับตัวขึ้นนะครับในระดับ 10-80% ในปีนี้เลยทีเดียวส่วนราคาอาหารโลกเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นประมาณ1ใน 3 ของปีที่ผ่านมาปัญหาพลังงานขาดแคลนในปัจจุบันนะครับกระทบต่อเศรษฐกิจขนาดใหญ่เช่นจีนและอินเดียโดยปัญหาไฟฟ้าดับในจีนกำลังเข้าขั้นวิกฤตโดยกว่า 20 มณฑลต้องมีการปันส่วนการใช้ไฟฟ้าและต้องปิดไฟฟ้านะครับในยามวิกาลปิดไฟจราจรในยามค่ำคืนและจำกัดการใช้ไฟฟ้าในช่วงเวลากลางวันทำให้โรงงานบางโรงเนี่ยที่มีการเปิดกะ 24 ชั่วโมงต้องปิดการผลิตในเวลากลางคืนซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยจะกระทบต่อการเติบโตของเศรษฐกิจจีนต่อไปราคาโภคภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นเป็นผลมาทั้งจากความต้องการการบริโภคที่เพิ่มขึ้นตามการเปิดประเทศหลังจากที่การระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้านะครับเริ่มมีการบรรเทาลงโดยเฉพาะในเอเชีย 2 คือการผลิตเพิ่มขึ้นอย่างจำกัดโดยผู้ผลิตเนี่ยไม่เร่งเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อให้ได้กำไรที่ดีรวมถึงนะครับเป็นเพราะว่าการขาดทุนขออภัยครับรวมถึงเป็นเพราะว่าการขาดการลงทุนในอุตสาหกรรมนี้มาอย่างยาวนานโดยในฝั่งของผู้ผลิตน้ำมันขนาดใหญ่ในสหรัฐและก็ยุโรปเนี่ยได้ตัดงบประมาณการลงทุนในแท่นขุดเจาะใหม่ลงไปถึง 20-30% เลยในปี 2020-2022 เนื่องจากเห็นว่าในระยะยาวแล้วการใช้เชื้อเพลิงแบบปกตินะครับเช่นน้ำมันก๊าซธรรมชาติและถ่านหินเนี่ยอาจจะถูกทดแทนด้วยพลังงานสะอาดเช่นพลังงานไฟฟ้าจึงไม่เร่งที่จะขุดเจาะเพิ่มแต่โชคไม่ดีครับที่การผลิตพลังงานสะอาดเนี่ยมีปัญหาเช่นในยุโรปนะครับไม่มีกระแสลมไปปั่นไฟฟ้าขณะที่ทางการเนี่ยก็ได้ตั้งโควต้าพลังงานสะอาดและจำกัดการใช้ถ่านหินและก็ก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้าทำให้เกิดการขาดแคลนไฟฟ้าขึ้นส่วนโภคภัณฑ์อื่นๆโดยเฉพาะสินแร่โลหะถูกกระทบจากความต้องการการใช้พลังงานทดแทนที่มากขึ้นทำให้จำเป็นต้องใช้สินแร่เหล่านั้นมากขึ้นนะครับเช่นนิกเกิลโคบอลต์ดีบุกอลูมิเนียมหรือแม้แต่ทองแดงเพื่อใช้ในการเดินสายไฟในจีนแล้วก็อินเดียครับที่พึ่งพลังงานจากถ่านหินในการผลิตไฟฟ้าก็ถูกกระทบจากการที่ถ่านหินเนี่ยถูกมองว่าเป็นทางเลือกที่สกปรกกว่าทำให้ขาดการลงทุนเพิ่มเติมทำให้ทั้งสองประเทศนะครับประสบกับปัญหาขาดแคลนไฟฟ้าในปัจจุบันนอกจากนั้นการเก็งกำไรในสินค้าโภคภัณฑ์ก็เพิ่มขึ้นซึ่งเป็นผลมาจากการเพิ่มสภาพคล่องผ่านการทำนโยบายผ่อนคลายเชิงปริมาณของธนาคารกลางต่างๆหรือที่เราเรียกกันว่า QE ครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างสถานการณ์ Stagflation ครั้งนี้แล้วก็ในปี 1970 เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 3 จุด 1. อำนาจของลูกจ้างในการต่อรองผลจากสถานะของสหภาพแรงงานที่อ่อนแอลงในปี 1970 คนงานประมาณ 38% ทั่วไปนะครับในประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะแล้วก็เป็นสมาชิกของสหภาพแรงงานเพื่อต่อรองค่าจ้างแต่ในปี 2019 เนี่ยตัวเลขดังกล่าวลดลงเหลือ 16% ซึ่งต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ซึ่งอำนาจต่อรองที่ลดลงเนี่ยมันหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่สำคัญทำให้ลูกจ้างไม่สามารถเรียกร้องให้ขึ้นค่าจ้างแม้ว่าค่าครองชีพเนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้นก็ตามปัจจัยที่2ครับได้แก่ปัญหาด้านความสามารถในการผลิตหรือที่เรียกกันว่า productivity โดยในช่วงทศวรรษที่ 1970 นะครับเป็นช่วงต้นนะความสามารถในการผลิตเนี่ยไม่ได้มีการขยายตัวมากเท่าไหร่เพราะว่านโยบายทางภาครัฐส่วนใหญ่ใช้ในการกระตุ้นการบริโภคเป็นหลักซึ่งไม่ได้ช่วยขยายศักยภาพในการผลิตแต่ผลักดันให้ราคาเนี่ยสูงขึ้นแทนนะครับทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวลงแต่ในปีปัจจุบันเนี่ยผลผลิตต่อชั่วโมงที่ทำงานในอเมริกาเนี่ยนับว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 2% ในกลางปีนี้เพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่าของอัตราเฉลี่ยของปี 2010 ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าการลงทุนในเทคโนโลยีสารสนเทศในช่วงที่ผ่านมาครับ ปัจจัยสุดท้ายนะครับก็คือจุดยืนของธนาคารกลางในช่วงทศวรรษ 1970 แม้ว่านายธนาคารกลางบางคนเองเนี่ยก็ยังสงสัยในประสิทธิภาพของนโยบายการเงินว่าไม่สามารถควบคุมภาวะเงินเฟ้อได้มากนักโดยเฉพาะเงินเฟ้อที่เกิดจากแรงกดดันด้านค่าแรงแต่ในปัจจุบันเนี่ยธนาคารกลางต่างๆต่างเน้นนโยบายเป้าหมายเงินเฟ้อและพร้อมจะเบรกเศรษฐกิจเพื่อควบคุมเงินเฟ้อนอกจากนั้นครับการที่รัฐบาลต่างๆดำรงวินัยทางการคลังมากขึ้นก็มีส่วนทำให้เงินเฟ้อเนี่ยไม่พุ่งทะยานเช่นเดียวกันส่วนประเด็นจุดจบของวิกฤต Stagflation ครั้งนี้ผู้เขียนเนี่ยมองว่าสถานการณ์น่าจะบรรเทาลงในช่วงต้นปีหน้าโดยในส่วนของน้ำมันผู้เขียนเชื่อว่าการผลิตที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเนี่ยจะมาเติมเต็มความต้องการที่มากขึ้นไปได้บ้างนอกจากนั้นการลดทอน QE ก็จะช่วยลดทอนการเก็งกำไรในตลาดโภคภัณฑ์ได้เช่นเดียวกันแต่ในกรณีของสหรัฐสิ่งสำคัญที่ต้องจับตาก็คือการนะครับผมขออภัยครับก็คือในส่วนของตัวความสามารถที่จะควบคุมความคาดหวังเงินเฟ้อหรือที่เรียกกันว่า inflation expectation ของผู้คนเนี่ยได้หรือไม่ในขณะที่ประเทศอื่นๆความเสี่ยงน่าจะอยู่ที่เศรษฐกิจเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงกว่าคาดผลจากการลดทอน QE ของประเทศที่เจริญแล้วที่จะส่งผลกระทบต่อกระแสเงินทุนเคลื่อนย้ายด้วยนะครับผมภาวะ Stagflation เนี่ยเริ่มมาเยือนแล้วนะนักธุรกิจนักลงทุนแล้วก็ผู้กำหนดนโยบายโปรดเตรียมตัวครับทุกท่านและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารนะครับผมขอบคุณครับ